เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะติดในใจในรสชาติอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนอาจจะชอบรสเผ็ดนะครับ บางคนอาจจะชอบรสเค็ม บางคนอาจจะชอบรสอูมามิก็คือรสทั้งหลายเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเครื่องปรุงรสทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องปรุงรสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก ไม่ว่าจะเป็น พวก เกลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก มัสตาร์ด พวกนี้ครับเป็นเครื่องปรุงรสที่เรานิยมใส่ในอาหารเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับเนาะ สำหรับคนที่กำลังเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักครับ แนะนำว่าการที่เราอยากได้รสชาติที่เราต้องการเนี่ย แนะนำว่าให้เรา แตะน้อยๆครับอย่าใส่เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มพวกที่เป็นพวกซอสนะครับหรือว่าพวกเครื่องปรุงรสพวกนี้ มักจะมีโซเดียมค่อนข้างสูง ถ้ามีโซเดียมสูงเนี่ยจะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเป็นไปได้แบบช้ากว่าที่ควรนะครับเนาะ นอกจากนั้นในเครื่องปรุงบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดหรือพวกมัสตาร์ดนะครับ พวกนี้มักจะมีส่วนประกอบที่เยอะมากเลยก็คือไขมันครับ ซึ่งปริมาณไขมันที่มาในรูปของน้ำสลัดหรือมัสตาร์ดเนี่ยบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ ปริมาณไขมันเยอะมาก เราอาจจะใส่แค่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยหรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แต่เชื่อไหมครับว่าจะให้พลังงานที่สูงมาก เพราะว่าในซอสพวกนี้มีปริมาณน้ำมันเยอะ พอมีน้ำมันเยอะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้อาหารมื้อที่เราคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพนะครับ มันอาจจะเพิ่มพลังงานโดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้การลดไขมันก็ดี หรือการลดน้ำหนักของเราก็ดีเนี่ย เป็นไปได้ช้ากว่าที่ควรครับ เพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการปรุงรสสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบทานรสเผ็ด แนะนำให้ทานพริกสดครับพริกสด อย่างน้อยนะครับ เราจะได้ความอร่อยของพริกนะครับ โดยที่เราจะไม่ได้สารปรุงแต่งอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ นอกจากพริกสดแล้วเนี่ยดีกว่าพริกที่เป็นพริกผงหรือพริกป่นนะครับ เพราะว่าตัวพริกสดเนี่ยก็จะมีความสดใหม่แล้วก็จะมีเรื่องของเชื้อราน้อยนะครับ ถ้าเราทานเป็นพริกป่นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เชื้อราที่มากับพริกป่นเนี่ยค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบรสชาติจัดนะแนะนำให้ทานพริกป่นพริกสดนะครับดีที่สุดครับ ผมMhoKoTครับ